มาดูเด็กๆกินข้าวกันครับกินอาหารกันแล้วจากบุญลดาฟาร์ม ปราจีนบุรีนะครับตัวนี้คือจิ้งหรีดของทางฟาร์มนะครับอายุ 27 วันครับอายุ 27 วันผ่านหนาว ตัวก็คือกั๊กใหญ่นะครับกั๊กสุดท้ายก่อนที่ลงออกปีกนะครับตัวนี้ตัวเสมอ แล้วก็การแตกไซส์คือมีน้อยมากครับ สังเกตดูจากรูปนะครับ มีน้อยมากเนี่ย เขากำลังแย่งกันกินข้าวนะกินอาหาร นะดู นะดูตัวนะครับ ยิบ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 เลย นะก็เกาะผนัง ดูตัว มาดูฝั่งนี้ แทบไม่มีแตกไซส์เลยครับตัวนี้แทบไม่มีแตกไซส์เลย จากทางฟาร์มนะครับมือจิ้งหรีดไป27 วัน คือกั๊กใหญ่ครับกั๊กนี้จบแล้วก็คือมีปีกแล้ว นะกำลังกินอาหารกันเดี๋ยวจะดูแผนให้ดู มุมกว้างนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ดูครับในรอบบ่อนะก็ออกขึ้นมากินอาหารแล้ว มาดูบ่อนี้ บ่อนี้ก็ตัวประมาณกันครับตัวสวยหมด ไม่มีแตกไซส์ มีแตกครับแต่มีน้อยแต่ว่าถือผ่าน กัดกัดกัด นะ นี้ ชุดนี้ครับตัวนี้คือชุดที่เรียกคือชุดผ่านหนาวมาแล้วด้วย ผ่านหนาวที่ผ่านมามาด้วยแล้วครับ ดูแผนกล้องยาวๆโอเคครับวันนี้พามาดู จิ้งหรีดของทางฟาร์มกินอาหารนะครับ ขอบคุณครับ